โรงเรียนบ้านกลางเป็นโรงเรียนขนาดกลาง ตั้งอยู่บ้านกลาง หมู่ที่ หก ตำบลแม่สลองนอก อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย มีลักษณะภูมิประเทศเป็นภูเขาสูง และมีที่ราบระหว่างเนินเขา โรงเรียนมีการพัฒนาและขยายตัวอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านอาคารสถานที่ โรงเรียนมีการสร้างอาคารเรียนเพิ่มขึ้น รวมถึงจำนวนนักเรียนและบุคลากรในโรงเรียนที่เพิ่มขึ้น ทั้งนี้โรงเรียนจึงประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำและการใช้น้ำอุปโภคบริโภค ประสบปัญหาแหล่งน้ำไม่สะอาด ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตประจำวันทั้งนักเรียนและคุณครูในโรงเรียนเป็นอย่างมาก เช่น ด้านสุขอนามัย ทำให้ส่งผลกระทบต่อการใช้ห้องน้ำ การทำความสะอาด การล้างมือ รวมถึงการประกอบอาหารกลางวันของนักเรียนด้วย ดังปัญหาที่กล่าวมาข้างต้น ทางผู้บริหาร คณะครู และชุมชน เห็นถึงความสำคัญปัญหาเหล่านี้เป็นอย่างมาก จึงได้ร่วมกันแก้ไขปัญหาดังกล่าว เกิดเป็นโครงการพัฒนาระบบน้ำในโรงเรียนบ้านกลางขึ้น ซึ่งได้รับความช่วยเหลือและการสนับสนุนจากมูลนิธิ ซี ซี เอฟ เพื่อเด็กและเยาวชน วัตถุประสงค์ของโครงการ เพื่อจัดหาแหล่งน้ำอุปโภคและบริโภคในโรงเรียน เพื่อวางระบบน้ำภายในโรงเรียนอย่างประหยัดและมีประสิทธิภาพ เพื่อจัดหาน้ำดื่มสะอาดเพื่อบริโภคสำหรับนักเรียนและชุมชนเพื่อส่งเสริมสุขภาพ และใช้พลังงานทดแทนจากพลังงานแสงอาทิตย์ในการปั๊มน้ำ เป้าหมายของโครงการ เชิงปริมาณ จำนวนนักเรียนทั้งหมด สามร้อยห้าสิบเอ็ด คน จำนวนบุคลากรในโรงเรียน ยี่สิบ คน ชุมชนและหมู่บ้านจำนวน สอง หมู่บ้าน เชิงคุณภาพ โรงเรียนมีน้ำใช้สะอาดในการอุปโภคบริโภคตลอดทั้งปี โรงเรียนมีการวางท่อน้ำอย่างเป็นระบบ โรงเรียนประหยัดพลังงานไฟฟ้าลดค่าใช้จ่าย นักเรียนและประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงได้ใช้น้ำที่สะอาด การดำเนินงานโครงการพัฒนาระบบน้ำของโรงเรียนบ้านกลาง เริ่มดำเนินการเป่าบ่อ เมื่อวันที่ หนึ่ง มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดำเนินการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ ดำเนินการต่อท่อเพื่อปั๊มน้ำขึ้นไปยังแท้งสูงหน้าอาคารอนุบาล ดำเนินการต่อท่อน้ำจากบ่อบาดาลมายังแท้งสูงหน้าอาคารอนุบาล ดำเนินการล้างกรองโดยช่างชำนาญงาน น้ำจากบ่อบาดาลถูกปั๊มขึ้นมาบนแท้งสูง และปล่อยสู่ท่อประปาเส้นหลักในโรงเรียนที่ทางโรงเรียนได้วางระบบไว้ วางระบบท่อในโรงเรียน การวางระบบท่อในโรงเรียนได้รับความร่วมมือจากคณะครู คนในชุมชน เข้ามาช่วยเหลือในการวางระบบท่อประปาในโรงเรียน รวมถึงศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบัน และคณะครูร่วมกันวางระบบท่อในโรงเรียน ตัวอย่างการวางท่อประปาระบบน้ำในโรงเรียน มีการขุดหลุมและกลบเมื่อทำการวางระบบโดยเสร็จสมบูรณ์แล้ว เพื่อเป็นการป้องกันการถูกสภาพอากาศกัดกร่อนวัสดุ หรือเมื่อเกิดไฟไหม้ป่าก็จะทำให้ไม่ได้รับความเสียหาย ระบบกรองน้ำดื่มสะอาด ในส่วนระบบกรองน้ำดื่มสะอาดในโรงเรียน ได้ทำการติดตั้งกรองหินปูน และเปลี่ยนสารกรอง ทำให้การซ่อมแซมระบบ อาร์ โอ เพื่อให้ได้น้ำดื่มที่สะอาด สามารถนำไปบริโภคได้ ทั้งนี้เมื่อเสร็จสิ้นกระบวนการกรองน้ำของระบบ อาร์ โอ จะได้น้ำสองอย่าง คือ หนึ่ง น้ำดี และ สอง น้ำเสีย โดยน้ำดีจะลำเลียงขึ้นไปสู่ถังพักน้ำ เพื่อแจกจ่ายไปสู่จุดน้ำดื่มสะอาดของโรงเรียนอยู่ในจุดต่างๆ ส่วนน้ำเสียก็จะนำไปเก็บไว้ที่ถังพัก และนำไปใช้ในส่วนของโรงอาหารหรืออื่นๆ ปัจจุบันบ่อบาดาลสามารถปั๊มน้ำขึ้นมาได้ สามพันหกร้อย ลิตรต่อชั่วโมง แท้งน้ำหน้าอนุบาล มีความจุ หนึ่งหมื่นสองพัน ลิตร ใช้ระบบอัตโนมัติในการสูบน้ำขึ้น โดยมีการตั้งระดับน้ำขั้นต่ำที่ความจุ สองพัน ลิตร หากระดับน้ำลดลงต่ำกว่า สองพัน ลิตร ระบบจะสูบน้ำขึ้นอัตโนมัติ น้ำจากแท้งเก็บน้ำจะส่งไปยังจุดต่างๆของโรงเรียน สำหรับน้ำใช้จะมีน้ำส่วนหนึ่งไปเก็บไว้ในถังสำรองจำนวน แปดพัน ลิตร เพื่อเข้าสู่กระบวนการกรองน้ำสำหรับบริโภค น้ำที่ออกจากเครื่องกรองจะถูกส่งไปเก็บในถังพักน้ำดื่ม ปริมาณถังละ หนึ่งพัน ลิตร จำนวน สอง ถัง ในถังพักน้ำดื่มทั้งสองถังจะติดระบบอัตโนมัติ เมื่อระดับน้ำลดลงถึงระดับที่ตั้งไว้ ก็จะมีการส่งน้ำเข้าไปสู่ถังพักต่อไป ทำให้น้ำดื่มเพียงพอสำหรับนักเรียนในแต่ละวัน ตรงนี้เป็นบ่อบาดาลที่สองของโรงเรียน ซึ่งตอนนี้ใช้งานไม่ได้เนื่องจากแผงควบคุมเสีย ต่อไปในอนาคตหากระบบน้ำหลักของโรงเรียนเสีย อาจจะส่งผลทำให้โรงเรียนประสบปัญหาขาดแคลนน้ำได้ ในนามคณะครูและนักเรียนที่ดูแลระบบน้ำโรงเรียนบ้านกลาง ขอขอบพระคุณมูลนิธิ ซี ซี เอฟ เพื่อเด็กและเยาวชนเป็นอย่างสูง ขอบคุณครับ